สวัสดีครับได้เวลาของจับจ้องมองจีนครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศจีนในทุกมิติกับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับท่านผู้ชมครับประเทศจีนนั้นเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับหลายครั้งครับเราก็เลยต้องเจาะลึกเข้าไปในระดับภูมิภาคหรือว่าระดับมณฑลครับอย่างวันนี้ครับรายการจับจ้องมองจีนอยากจะชวนท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับภูมิภาคจีนตะวันตกให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นภูมิภาคที่กำลังมาแรงครับแล้วก็ถือเป็นโอกาสที่น่าสนใจทั้งสำหรับคนในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะชวนท่านผู้ชมครับไปเปิดประตูสู่จีนตะวันตกกับผู้เชี่ยวชาญที่เขาทั้งทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่จีนตะวันตกมานานถึง ยี่สิบ ปีกับศาสตราจารย์ชพิพรเกียรติคชาธานครับ สวัสดีครับอาจารย์ชพิพรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องของภาคตะวันตกของจีนนะครับทีนี้ก่อนจะไปเจาะลึกภาคตะวันตกต้องถามอาจารย์ชพิพรอย่างนี้ครับว่าทำไมเศรษฐกิจจีนถึงต้องแบ่งเป็นตะวันตกกับตะวันออกครับ
ครับ อ๋อคือมันอย่างนี้ตอนจีนที่เขายังไม่เปิดประเทศอ่ะ
ครับ
แล้วเขาคิดจะเปิดประเทศเขาเขาทดลองให้เมืองทางชายฝั่งตะวันออกเนี่ยมีการพัฒนาด้านการลงทุนก่อนเพราะฉะนั้นเขาวิธีคิดของเขาก็คือมองว่า เขาไม่สามารถพัฒนาประเทศจีน ให้เติบโตไปพร้อมกันได้ในในในทั้งประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลือกเลือกพื้นที่ตัวอย่างเพราะฉะนั้นเขาใช้พื้นที่ทางด้านตะวันออกที่เป็นเมืองชายทะเลอย่างเซินเจิ้นเนี่ยเป็นตัวทดลอง แล้วเขาก็
อืม
แล้วเขาก็มีความคิดว่าถ้าเขาจะพัฒนาประเทศจีนเนี่ยเขาควรจะสร้างพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งให้เจริญให้เติบโตก่อนให้เข้มแข็งก่อนเสร็จแล้วก็เอาพื้นที่ที่เติบโตแล้วเข้มแข็งแล้วเนี่ยไปช่วยพยุงพื้นที่ที่อ่อนแอกว่า
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นประเทศจีนเขาเลยแบ่งโซนการพัฒนาเศรษฐกิจออกเป็นสองส่วน
ครับ
คือถ้าเราดูแผนที่จีนนะเขาตัดครึ่งหนึ่งเลย
ครับ อ่า
อ่าฝั่งหนึ่งคือตะวันตกฝั่งหนึ่งคือตะวันออกเขาเริ่มพัฒนาตะวันออกก่อนแล้วเป้าหมายของเขาคือเมื่อตะวันออกเจริญแล้ว
ครับ
มีความเข้มแข็งแล้วเขาค่อยมาพัฒนาตะวันตก อันนี้คือที่มาที่ไปของการ
อืม ครับ
พัฒนา
ครับ
ตะวันออกก่อน
ครับอาจารย์ชพิพรบอกว่าแบ่งครึ่งประเทศจีนใช่ไหมครับ ตะวันตกของในแง่เศรษฐกิจมีกี่มณฑลตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนครับ
มันมีทั้งหมดประมาณสิบสองมณฑลนะ
ครับ
อ่าสิบสองมณฑลประชากรประมาณสักหกร้อยล้านได้เพราะถ้าเอาแผนที่จีนแบ่งตัดครึ่งมาเลยเนี่ยมันก็เราก็จะเห็น เมืองเมืองที่อยู่ตรงกลางแผนที่ประเทศจีนเลยคือมณฑลเสฉวน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเสฉวนลงมาทางใต้กวางเจากวางซีและไปยูนานไปแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือซีอาน
อ่า อ
อะไรพวกเนี้ยื
ม
ขึ้นไป
อืม
ทางกานซู
อ่าซินเจียง
ทิเบตซินเจียงอะไรพวกเนี้ยไปทางเนี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมีเมือง
ครับ อืม
มณฑลหลายหลายมณฑลอยู่ในทางตะวันตกประมาณประมาณสิบ
ครับ
สิบสองแห่ง
อืมสิบสองมณฑลนี้อาจารย์ชวิพรครับ
อืม
การพัฒนาโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลจีนจะมีการกำหนดเรื่องของนโยบายหรือว่ายุทธศาสตร์เป็นแผนอย่างในแง่การพัฒนาภาคตะวันตกครับทางรัฐบาลจีนเขามีการกำหนดมาพัฒนาอย่างเข้มข้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เขามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันตกเริ่มต้น
ครับ
ปีคศสองพัน จริงๆแผนพัฒนาเนี่ยเขาล้อตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติจีน
ครับ
เพราะฉะนั้นแผนแผนแผนใหญ่จะเป็นภาพภาพกว้างแล้วก็แผนย่อยเนี่ยพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันตกจีนตะวันตกเนี่ยเวลาเขาก็จะพัฒนาเขากำหนดยุทธศาสตร์ว่าในสิบสองมณฑลเนี่ย
ครับ
มณฑลไหนเมืองไหน
อืม
ที่จะเป็นตัวแทนเป็นศูนย์กลางของความเจริญเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเมืองอยู่สองเมืองนะมณฑลก็คือเมืองเฉิงตูกับเมืองฉงชิ่ง
อ่า
ซึ่งอยู่โซนตะวันตกไม่ต่างกับเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นเลยนะเพราะฉะนั้นมณฑลเสฉวนเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางและเป็นเฉิงตูเป็นเมืองเอกของมณฑลเสฉวน
ครับ ครับ
มณฑลเสฉวนนี่มันใหญ่เท่ากับประเทศไทย
อืม ครับ
พื้นที่ประเทศไทยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
ครับ
ห้าแสนหนึ่งหมื่นตารางกิโลเมตร
อืม
เสฉวนเนี่ยพื้นที่อยู่ สี่แสนเก้าหมื่นตารางกิโลเมตรเพราะนั้นมันต่างกันนิดเดียว
ครับ อ่า
แต่ประชากรเนี่ย ของเสฉวนเนี่ยเกือบเก้าสิบล้านแล้วก็เมืองหลวง
ครับ
<coughs> คือเฉิงตูเนี่ย
อืม
ประชากรยี่สิบล้าน
อ
นะอย่างถ้ากืรุงเทพประชากรเราสิบล้านใช่ไหมของเขายี่สิบล้านมันเป็นเมืองขนาดใหญ่ขณะเดียวกัน
ม ครับ
ฉงชิ่ง
ครับ
ก็เป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญที่รัฐบาลจีน ตั้งให้เป็นหน่วยเศรษฐกิจพิเศษเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษ
อืม อืม
เพราะถ้าเราดูภาพสองภาพเนี่ยจะเห็นว่าฝั่งตะวันออกอ่ะมีเซี่ยงไฮ้
ครับ
มีเซินเจิ้นฝั่งตะวันตกมีเฉิงตูมีฉงชิ่ง
อ
ภาพเดียวกันืเพราะนั้นเขาบอกว่าแผนพัฒนาตะวันตกปีสองพันเนี่ย
ม ครับ
เขาก็วางเป้าขั้นที่หนึ่งว่า เมื่อถึงปีสองพันยี่สิบ
ครับ
สองพันยี่สิบ
ก็คือยี่สิบปี
ยี่สิบปีเฉิงตูจะต้องเทียบเคียงกับเซี่ยงไฮ้และตอนนี้พอมันครบยี่สิบปีละ
ครับ
ความใกล้เคียงเนี่ยมันใกล้เคียงกันละเขาก็เริ่มขยับไปเอาแล้วเราจะไปเห็นกานซูละ
ครับ อ่า
เออมณฑลกานซูเริ่มนะทิเบต
อ่า
อะไรซินเกียงพวกเนี้ย
แล้วเรื่องของเศรษฐกิจแหละครับการพัฒนาเศรษฐกิจที่อาจารย์ชวิพรบอกไปว่าเขามีแผนมาตั้งแต่ปี สองพัน ภาคอุตสาหกรรมอะไรที่โดดเด่นในภาคตะวันตกของจีนบ้าง
จริงๆคือตะวันตกจีนเนี่ยเป็นเมืองเกษตร
ครับ
เพราะนั้นเรื่องเรื่องอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยเขาโดดเด่นมากขณะเดียวกันเขาพัฒนาให้ ตะวันตกเนี่ยเป็นเมืองเทคโนโลยี และก็
อืม
และก็เทคโนโลยีไอทีนะ
ครับ
ด้านไอทีแล้วก็ เทคโนโลยีไอทียานยนต์
อ่า
เพราะฉะนั้นช่วงหลังเนี่ยภาคตะวันตกจีนเนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเข้ามาแรง
ครับ พูดถึงการเกษตรแล้วพูดถึงอะไรที่เป็นสีเขียวอีกสักหน่อยครับ อาจารย์ชีวพรเห็นว่าที่ภาคตะวันตกจีนโดยเฉพาะที่เฉิงตูด้วย เน้นเรื่องของสีเขียวเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
จริงๆมันอยู่ในแผนนะแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติจีนที่ต้องการหนึ่งลดคาร์บอน
อืม ครับ
ต้องการความเป็นสีเขียวเสฉวนเฉิงตูนี่โดยเฉพาะเฉิงตูเนี่ยมันเป็นเมืองใหญ่แต่มันเป็นเมืองเมืองโมเดลของการผสมผสานด้านความเป็นเมืองและชนบทเข้าด้วยกัน
อืม
เพราะนั้นเมืองมันจึงกรีนทั้งเมืองอ่ะ
ครับ
เฉิงตูเป็นเมืองที่เจริญนะแต่มีสีเขียวมาก
อืม อืม
มากในสัดส่วนที่เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ครับ
ของพื้นที่อ่ะเพราะฉะนั้นมันหมายว่าไปที่ไหนก็เขียวไปที่ไหนก็ต้นไม้
อืม ฟังแบบนี้แล้วแสดงว่านอกจากจะเป็นเมืองที่เนื้อหอมเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยภาคตะวันตกของจีนยังเหมือนกับว่าส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้วย แบบนี้เนี่ยแสดงว่าคนจีนด้วยกันเอง หลายคนอาจจะอยากมาอยู่ที่เสฉวน อาจจะอยากมาอยู่ที่ภาคตะวันตกมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แน่นอนครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในถ้าเราพูดถึงความการพัฒนาเศรษฐกิจของจีนเนี่ย
ครับ
นะครับในอดีตเนี่ยก็คือเร่งพัฒนาให้โตโตโตด้านความร้อนแรงทางด้านเศรษฐกิจนะครับพอประธานาธิบดีสีจิ้นผิงขึ้นมาเนี่ยเขาก็เบรก
ครับ อืม
เบรกความร้อนแรงทางเศรษฐกิจแต่ไปเพิ่มเรื่องคุณภาพชีวิต มากขึ้นเพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยที่เป็นพื้นที่ที่ทดลองได้ง่ายอะไรก็คือทางตะวันตกเนี่ยแหละ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตของคนตะวันตกมันก็จะเป็นแบบ slow life อ่ะก็คือหมายก็ก็ทำงานขยันขันแข็งเต็มที่เลย
ครับ
แต่พอพอพอหลุดจากงานเวลางานก็คือพักเลย
ครับ
ดังนั้นชีวิตของคนจีนตะวันตกเนี่ยจะต่างกับชีวิตของคนจีนทางตะวันออกในบางพื้นที่ในอดีตเนี่ยหนิงเซี่ยเนี่ย
อืม อืม ครับ
หรือการซู พื้นที่เป็นทะเลทรายเยอะ
ครับ
ใช่ไหมสิบสองปีที่ผ่านมาผมไปดูด้วยตาเลยตอนเริ่มต้นที่เขาจะทำทะเลทรายให้เป็นพื้นที่สีเขียวอะ
อืม
เขาใช้ฟางข้าวทำเป็นตารางบล็อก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 วางไว้ในทะเลฟางข้าวเพื่อให้มันกักเก็บทรายแล้วก็กลายเป็นดินอะ
ครับ
เก็บความชื้นไว้ตอนหลังก็พื้นที่ทะเลทรายจำนวนมากมันก็กลายเป็นเป็นสีเขียว
ครับ อืม และทีนี้อีกหนึ่งสิ่งที่จะพัฒนาคุณภาพของประชากรในประเทศจีนก็คือเรื่องของการศึกษา ภาคตะวันตกของจีนเอง โดยเฉพาะที่เฉิงตูเองถือว่าเป็นศูนย์กลางการศึกษาด้วยไหมครับ
เป็นในหลายเรื่องเลยแหละ
ครับ
เอางี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะ ด้านการแพทย์
อืม
ด้านการแพทย์นะ
ครับ
แพทย์แผนจีนเนี่ย ต้นตำรับแพทย์แผนจีนของทั้งประเทศจีนอยู่ที่เฉิงตู
ครับ
วิทยาลัยการแพทย์จีนเฉิงตู
อื
นะ
ม
โรงพยาบาล และมหาลัยด้านการแพทย์เบอร์หนึ่งของประเทศจีนอยู่ที่เฉิงตู
ครับ
นะ ด้านเทคโนโลยี มหาลัยเบอร์หนึ่งของจีนด้านไอทีอยู่เฉิงตู
อื ม
นะฮะ ด้าน ศิลปะ
ครับ
วัฒนธรรม ดังๆเนี่ยอยู่ที่เฉิงตู
โอ้โหที่เฉิงตูนี่มหาวิทยาลัยกี่แห่งครับเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยในเฉิงตูเนี่ยมหาลัยและวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบ
โอ้โห
ไม่ต่ำกว่าทั้งมณฑลเสฉวนมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มหาลัย
ครับ
นั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแห่งเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าแห่งดังๆเนี่ยอยู่ในเฉิงตู
อืมฟังแล้วน่าสนใจขนาดนี้ตั้งแต่เรื่องการศึกษาเศรษฐกิจการใช้ชีวิตอยู่เองก็ตามสิ่งที่น่าสนใจก็คือแล้วความสัมพันธ์กับประเทศไทยนะครับจีนภาคตะวันตกกับประเทศไทยมีความสัมพันธ์มีความผูกพันกันขนาดไหนครับ
จริงๆก็คือเริ่มมาเมื่อตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยที่จะเริ่มมีมากขึ้นก็คือเราไปเปิดสถานกงสุลใหญ่ไทยที่นครเฉิงตูก็ดูแลทั้งหลายมณฑลประมาณ
ครับ
เจ็ดแปด มณฑลในภาคตะวันตกเนี่ยแหละเราไปเปิดอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ ครับ
แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนตอนหลังมีสถานกงสุลใหญ่เพิ่มที่ซีอานสถานกงสุลไทยในจีนสี่แห่งเนี่ยอยู่ภาคตะวันตกคนจีนเนี่ยโดยเฉพาะทางภาคตะวันตกจีนเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคือการการไปลงทุนที่นั่นเพราะฉะนั้นธุรกิจไทยเนี่ย
อืม ครับ อืม
ถ้าเราต้องการขยายตลาดแบบ
นั่นสิฮะ
แบบแบบใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
ถ้าเป็นธุรกิจที่ขนาดใหญ่เนี่ยผมว่าไปลงทุนนะจะดีกว่าแต่แต่ธุรกิจขนาดกลางเนี่ยไปหา
ครับ
partner
อืม
ที่ดีและทำให้ถูกกติกา
ครับ
อะไรที่ต้องจดขออย.ก็ขออย.ตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งนะที่ทำได้เลยก็คือตลาดออนไลน์
ครับ
เพราะคนจีนนี่ตอนนี้ค้าขายออนไลน์เป็นหลัก
อืม ผ่านแอปอย่างเดียว
ผ่านแอปอย่างเดียวคนไทยเนี่ยชอบเอ่อชอบคิดแบบเดิมๆเวลาไปเข้าตลาดจีนก็คือเอ่อเอ่อของเราดี
ครับ อืม
ของเรามีคุณภาพเดี๋ยวคนมาซื้อเอง
อืม
ไอการไปทำอย่างนั้นเนี่ยมันได้นะแต่มันจะคุ้มกับเวลาและการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
อ่าแสดงว่าต้องเพิ่มการทำการตลาด
ใช่เราต้องเพิ่มการตลาดเพิ่มช่องทางการตลาดเราต้องลงทุนตรงนั้น
ครับ
มันไม่มีอะไรน่ากลัวนะ
ครับ
สำหรับไทย ที่จะเข้าไปไปค้าขายนำเข้าหรืออะไรไม่มีอะไรน่ากลัวเขาโตก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าความเป็นพรีเมียมของเรายังยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องให้เราต้องให้ความรู้มากขึ้นเราต้องให้อะไรมากขึ้นเพื่อเพื่อ
ครับ ครับ อืม
รักษาความเป็นพรีเมียม
ครับ
ของสินค้าไทยในตลาดจีน
อืมนี่ครับคือสิ่งที่อาจารย์ชวิพรฝากไว้ก็คือประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลเพราะฉะนั้นถามว่าควรจะโฟกัสที่ไหนมีผู้ประกอบการไทยสนใจอยากจะไปลงทุนตอนนี้อาจารย์ชวิพรชี้เป้าชี้พิกัดแล้วก็คือภาคตะวันตกของจีน
เออ ภาคตะวันตกจีน
ที่เต็มไปด้วยโอกาสรอแค่คนไทยเนี่ยก็คือไม่ต้องไปกลัวเกินไปหรือกังวลเกินไปศึกษากฎระเบียบแล้วก็มั่นใจในคุณภาพสินค้าไทยแค่นี้ก็พร้อมที่จะไปบุกตลาดและก็เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจของไทยและก็ของจีนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ชวิพรครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ภูมิภาคจีนตะวันตกมีความสำคัญในระดับนโยบายสำหรับรัฐบาลจีนอย่างไรและปัจจุบันมีการเติบโตขนาดไหนพาไปติดตามกับคุณชุยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม การปลูกปักใหญ่ของพรรคตะวันตกจีนเป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน หลายปีมานี้การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของภาคตะวันตกจีนประสบผลงานอย่างเป็นประวัติการณ์เขาเชิญติดตามครับ ภาคตะวันตกจีนครอบคลุม สิบสอง มณฑลเขตและนครมีเนื้อที่ร้อยละเจ็ดสิบสองและประชากรร้อยละยี่สิบเจ็ดของทั่วประเทศจีน ตามข้อมูลที่สำนักงานสถิติแห่งชาติจีนประกาศว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ จี ดี พี ของภาคตะวันตกจีนมีมากกว่า ยี่สิบแปด ล้านล้านหยวนเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดสอง พรรคและรัฐบาลจีนให้ความสำคัญอย่างสูงกับการเดินหน้าการปลูกปักใหญ่ของภาคตะวันตก เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนายสีจิ้นผิงผู้นำสูงสุดจีนจัดงานสัมมนาว่าด้วยการเดินหน้าการปลูกปักใหญ่ของภาคตะวันตกในยุคสมัยใหม่และกล่าวคำปราศัยสำคัญที่นครฉงชิ่ง เขาในมาภาคตะวันตกมีบทบาทสำคัญในภาพรวมของการปฏิรูปและการพัฒนาอย่างมั่นคงของทั่วประเทศ ต้องปฏิบัติตามนโยบายมาตรการของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนว่าด้วยการเดินหน้าการปลูกปักใหญ่ของภาคตะวันตกให้ดีมาโดยตลอด สร้างโครงสร้างใหม่แห่งการอนุรักษ์ระบบนิเวศการเปิดกว้างและการพัฒนาด้วยคุณภาพสูงเป็นการใหญ่ เพิ่มขีดความสามารถโดยรวมและศักยภาพการพัฒนาอย่างยั่งยืนส่วนภูมิภาค พยายามเขียนหน้าใหม่แห่งการปลูกปักใหญ่ของภาคตะวันตกในการสร้างความทันสมัยแบบจีน นายสีจิ้นผิงในมา ต้องยืนหยัดใช้การเปิดกว้างใหญ่ส่งเสริมการปลูกปักใหญ่ยกระดับการเปิดสู่ภายในและภายนอกของภาคตะวันตก เดินหน้าการสร้างเส้นทางขนส่งทางบกและทางทะเลสายใหม่แห่งภาคตะวันตกอย่างเต็มที่ ผลักดันให้พื้นที่ตามเส้นทางมีการปลูกเบิกและการเปิดกว้าง บูรณาการกับการร่วมสร้างหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางอย่างลุ่มลึก หลายปีมานี้ความร่วมมือด้านการค้าระหว่างภาคตะวันตกจีนกับประเทศอาเซียนมีความใกล้ชิดมากขึ้นผ่านเส้นทางขนส่งทางบกกับทางทะเลสายใหม่แห่งภาคตะวันตก กลายเป็นตัวขับเคลื่อนใหม่แห่งการเติบโตทางการค้าจีนอาเซียน ยกตัวอย่างเช่นนครฉงชิ่งที่อยู่ภาคตะวันตกของจีนปี สองพันยี่สิบสี่ ยอดนำเข้าและส่งออกระหว่างฉงชิ่งกับไทยมีถึง สองหมื่นสองพัน ล้านหยวนเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบห้าจุดเก้า การลงทุนจริงจากฉงชิ่งกับไทยมี ยี่สิบล้านแปดแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นเก้าเท่าเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนเวลานี้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนภาคตะวันตกจีนดีขึ้นอย่างมั่นคง เราก็เชื่อว่าการพัฒนาด้วยคุณภาพสูงของภาคตะวันตกจีนจะสร้างโอกาสให้กับประเทศไทยมากขึ้น
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาพาท่านผู้ชมไปที่เกาะไหหลำหรือว่ามณฑลไหหนานครับกับโอกาสทางเศรษฐกิจที่ในปลายปีนี้เขาจะเปิดดำเนินงานศุลกากรแบบอิสระทั่วทั้งเกาะครับ